สวัสดีครับ มื้อนี้อยากค่ำมืดจักหน่อยนะครับผม ผมก็เลยว่าสิ อ่า ลงคลิปยาวไว้ก่อนนะครับ ให้ ให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่ง เบิ่งนำกันเนาะครับ คลิปยาวก็สิได้เบิ่งโดนโดน อ่า จักหน่อยครับ เพราะว่าคลิปเรียวก็บ่ถึงนาทีเนาะครับ <laughs> บางเที่ยมันอาจสิ อ่า เราเบิ่งอาจสิบ่ทันได้ครบเนาะครับ เดี๋ยวผมก็เลยสิ อ่า สิพามาเบิ่ง มาเบิ่ง อ่า พระธาตุกับวิหารเนาะครับ ยามมื้อคืนว่าสิงามส่ำใดเนาะครับ ไปเบิ่งเลยครับ มา พาพอดีมา พอดีมากับแม่บ้านครับ พาแม่บ้านมาหาหมอ <laughs> ก็เลยแวะ แวะมาเบิ่งซะก่อนนะครับผม เป็นจั่งใดครับ งามงามบ่ครับยามมื้อคืน เพิ่นเปิดไฟส่องใส่ สิเหลี่ยมระยุบระยับอยู่เด้อครับ ฝนตกหัวแต่แล้วเด้อครับนี่ ก็เลยปื้นปื้นอยากชุ่มชุ่มจักหน่อยนะครับผม บรรยากาศครับยามมื้อคืนสิเบิ่งรอบรอบครับ อ่า สิเบิ่งรอบรอบทางหน้าเพิ่นก็สิมีคนมาทำบุญอยู่นะครับ อันนั้นทางหน้า เบิ่งพระธาตุครับ อันนี้พระธาตุ เป็นไงครับ งามงามบ่ครับยามคืน มา มากับแม่บ้านนี่แหละครับ ทรงบ่ค่อยชื่นปานใดครับมื้อนี้ <laughs> หน้า หน้าบ่ค่อยชื่นปานใดครับ ไปหาหมอหัวแต่แล้วครับ หนังตาหย่อน <laughs> ได้พามาหาหมอ หมอนัดครับ นี่ครับทางหน้า ยามมื้อคืนก็มีคนมาเรื่อยเรื่อยเด้อครับ มีคนมาเรื่อยเรื่อยอยู่ครับยามมื้อคืน บรรยากาศยามมื้อคืนครับ โดยรอบนะครับ เป็นไดครับยามมื้อคืน บรรยากาศงามบ่ครับ บรรยากาศยามมื้อคืนก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ฝนตกพื้นยังชุ่มชุ่มอยู่นะครับเนี่ย พื้น พื้นยังชุ่มชุ่มอยู่ เป็นไดครับบรรยากาศ อืม <laughs> ครับ งามอยู่ดอกครับผมยามมื้อคืน ยามมื้อคืนเพิ่นก็สิมีคนมาเที่ยวมาหยังอยู่ครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะ
ฝนโปรยจากมา
ยามมื้อคืน เทิงบ่ร้อนนะครับยามมื้อคืนมาก็บ่ร้อนนะครับผม อันนี้ก็หน้าแม่บ้านครับ <laughs> หนังตาหย่อน <laughs> มาหาหมอ
หาไกลโพด
<laughs>
พระธาตุเชิงชุมถามข่าว ทานบ้านเฮา
คือว่ากลับฮอด
ยังเคย
อุดรก็สิ
ไม่เพิ่งมาถึง เพิ่งมาถึงยังไม่ได้กลับ เพราะว่าไปหาหมอเสร็จแล้วก็ก็มา มาไหว้พระธาตุเลย เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานที่นี่ มีมีถ่ายทำคลิปวิดีโอสื่อประชาสัมพันธ์ของสำนักงาน ก็เลยหาหมอเสร็จก็เลยเดินทางมาถึงที่นี่ วันนี้เราจะพักที่นี่ เราจะพักที่สกลนคร แล้วพรุ่งนี้เราจะไปที่โคขุนโพนยางคำ
อ่ะโอเคครับ ตามนั้นเนาะครับผม ให้เพิ่นอธิบายให้ฟังล่ะครับ เพราะเพิ่นพา <laughs> เพิ่นให้พา พามาเนาะครับ <coughs> บรรยากาศยามมื้อคืนก็สิมีอ่าคนมาทำบุญ อ่า คือเก่านะครับ มามาไหว้มาหยัง บรรยากาศเนาะครับ อืม อืม เอา ครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมให้เบิ่งบรรยากาศ ประมาณนี้แหล้วเนาะครับผมอันนี้ก็ประตูทางเข้านะครับ ครับผมครับ
แล้วแล้วเราจะไปไหนต่อนะพรุ่งนี้
ครับสวัสดีครับผม